สวัสดีครับ มาวัดที่2แล้วนะครับพี่น้อง ก็คือวัดเจดีย์หลวงนะครับ ตรงนี้จะมีของศาลหลักเมืองให้ไหว้แล้วก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ นะครับผม นี่นะครับ ผู้หญิง เข้าได้ด้านในได้เฉพาะผู้ชายนะครับ ผู้หญิงก็คือไหว้อยู่ด้านนอก ตรงนี้ก็เป็นจำลอง พี่ลานเราต้องเข้าไป
ใช่
ให้เอไหว้อยู่ตรงนี้
ก็บูชาเสร็จค่อยเอาเข้าไปไม่ใช่เหรอ
บูชาเสร็จค่อยเข้าไปไม่ใช่หรอ
ถูกไหม
อันนี้คือเราทำอะไรใช่ไหม
นี่คือศาลหลักเมืองนะครับ เดี๋ยวต้าจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ แต่ว่าเราไว้ข้างนอกก่อนเนาะ
จ้า
ฮะ ต้าจะเข้าไปข้างในนะฮะ ผู้หญิงห้ามเข้านะครับ โห สวยจังเลย พาด ศาลหลักเมืองเชียงใหม่ ถ้าอย่างไปดูครับพี่น้อง ประติมากรรมฝาผนังสวยมากๆ นะครับ งามแห้งพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเจดีย์หลวงนะครับ แต่ว่าขออนุญาตไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับ ต้นอันนี้น่ากลัวนะ แอบสวยแต่น่ากลัว นะครับ จุด ธูป9ดอกนะครับ แล้วก็เทียนแดง เทียนเหลือง1เหลี่ยม แล้วก็นำดอกกุหลาบนะครับผม สีแดง ไปด้านบน ไปถวาย ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งไม่ดีให้ปัดเป่าออกไปนะครับ สาธุ ไอ้เขาขอโดนเถอะเนาะ มาด้านในแล้วนะครับ อันนี้คือพระเจดีย์หลวงนะครับ
ฤาษีใหญ่
อย่างแบบเก่าแก่เลย
นั้น
เห็นแล้วคนคิงลูกพี่น้องมึง
เขาบอกกับท่านว่า
มากเฮ้ยอันนี้แห่งอลัง
เวลา ฆราวาสขึ้นไปพักถ้ำนั้นโดยมากเพียงคืนแรกก็เริ่มเห็นฤทธิ์บ้างแล้วคือเวลานอนหลับไป
เนี่ยนะครับ
เจติยา
จะต้องมีการละเมอเพ้อฝันไปต่างๆโดยมีผีรูปร่างกายใหญ่
เจติยาวะนี่โอ้ย
และสูงมากตามไป
สุขุมบอก
ทายบ่ฮะ
เออ
และจะเอาตัว
ทายไป
ใช่แล้ว
จะมาฆ่าบ้าง
เพิ่นว่าจังไหนสุขุมบอกกุฏิ
คือบอ
แม่น
สุขุมบอก
กว่าเขาเป็นผู้รักษาถ้ำนี้มา
อ๋อพรุ่งนี้มีงาน
และเป็นผู้มีอำนาจแต่ผู้เดียวในเขตป่านั้น
ตักบาตร
ไม่ยอมให้ใครมาล่วงล้ำก้ำกลายได้ เขาต้องตามปรามหรือกำจัดให้เห็นฤทธิ์ทันที ไม่ยอมให้ใครมีอำนาจเก่งกาจยิ่งกว่าเขาไปได้
มีกิ่งให้ออดให้กดอันสุดท้าย
นอกจาก ผู้มีศีลธรรมดีงามและมีเมตตาจิตที่เผื่อแผ่กุศลแก่บรรดาสัตว์ไม่เป็นผู้คับแคบใจต่ำ
นั่นไปอีก
ไว้นี่บ่
และต่ำทรามทางความประพฤติเท่านั้น
เพิ่นอยู่ที่นะ
เขาถึงจะอยู่ต่อให้อยู่ได้ และเขาจะให้ความอารักขาได้ดีพร้อมทั้งความเคารพรักและนับถือเขานี้
ตรงนี้เลยนะครับ
ส่วนพระโดยว่า
แบบมินิมอล
ถ้าไปอยู่ในนั้นก็มีความ
เอานั่งข้างล่างก็ได้พี่หน่อย
ไม่มีลักษณะ ต้องรีบลงมาหรือต้องตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
เท่าที่เห็นมาก็เป็นทำนองนี้
เมื่อกี้ถวายสังฆทานแบบ
มาเอาตัวไปบ้าง จะมาฆ่าบ้าง แม้พระที่ได้ไปอยู่ในถ้ำนั้น
อันนี้หลวงปู่มั่นเหรอปกติหลวงปู่มั่น
มิได้ไปพร้อมกันต่างคนต่าง
ร้อยเท่าไหร่ปีละ 15อะไร 152
ในละวันก็ตาม
น่าเห็นบ่
แต่อาการที่เกิดขึ้นมีลักษณะคล้ายคลึงกัน
คือสิถืออันนั้นอยู่เด้ไม่ออกอุปถากอุปยัง
บางองค์
ขึ้นไปไหม
ก็ตายอยู่ในถ้ำนั้น
น่ารักค่ะ
บางองค์ก็รีบลงมาจากถ้ำหนีไป
ขึ้นไป
พระที่มาตายอยู่ถ้ำนี้สี่องค์ในระยะเวลาไม่ต่างกันเลย
พรุ่งนี้มีตักบาตรเช้านะครับถ้าตื่นทันก็มานะครับ
แต่ท่านจะตายด้วยผีดุหรือตายด้วยอะไร ทางชาวบ้านก็ไม่อาจทราบได้ แต่เท่าที่เคยสังเกตมาถ้ำนี้
พี่น้อง
รู้สึกแรงมากอยู่และเคยเป็นอย่างนี้เสมอมา ชาวบ้านแถบนี้กลัวกันไม่กล้าจะไปทะลึ่งอวดดีแต่ไหนแต่ไรมา กลัวจะถูกหามกันลงมาโดยอาการร่อแร่บ้าง
สวยมากๆเลยอ่ะ
โดยเป็นศพที่ตายแล้วบ้าง ท่านถามชาวบ้านว่า เหตุการณ์ดังที่ว่านี้เคยมีมาบ้างแล้วหรือเขาเรียนท่านว่า
ฝรั่งก็ ไม่ใช่
เคยมีจนชาวบ้านทราบอย่างฝังใจ
เป็นคนไทยนะครับ
และกลัวกันทั้งบ้านทั้งรีบบอกกับพระหรือใครกัน
พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
ที่มาถ้ำนี้เพื่อต้องการของดีเช่นเหล็กไหลหรือพระศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆซึ่งอาจมีหรือไม่มีก็ตามจากนั้น จึงมักมีพระและคนที่ชอบทางนี้มากันเสมอ แต่ก็ไม่เห็นได้อะไรติดตัวไปนอกจากตายหรือรอดตายไปเท่านั้น เฉพาะชาวบ้านนี้ไม่ปรากฏว่ามีใครเลยเคยไปเห็นเหล็กไหลหรือของดีอย่างอื่นๆในถ้ำนี้เลย เรื่องนี้ก็เป็นดังที่กล่าวมานี้จึงไม่อยากให้ท่านขึ้นไปกลัวจะไม่ปลอดภัยดังที่เห็นมา พอชาวบ้านเล่าเรื่องจบลง ท่านพระอาจารย์มั่นยังไม่หายสงสัยในความอยากไปชมถ้ำนั้น ท่านอยากขึ้นไปทดลองดู จะเป็นจะตายอย่างไร ก็ขอให้ทราบด้วยตนเอง จะเป็นที่แน่ใจกว่าคำบอกเล่า แม้เขาจะเล่าเรื่องผี ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวให้ท่านฟังก็ตาม แต่ใจท่านไม่ได้มีความสะดุ้งหวาดเสียวไปตามแม้แต่นิดหนึ่งเลย ยิ่งเห็นเป็นเครื่องเตือนสติ
พี่น้อง
ให้ได้ข้อคิดมากมายยิ่งขึ้น
ถ้าชอบ เขาเรียกอะไรอ่ะ
และมีความอาถรรพ์ที่จะเผชิญต่อเหตุการณ์อยู่ทุกขณะจิต
วัฒนธรรมของทางเหนือนะครับผม
สมกับเป็นผู้แสวงหาความ
นะ
ชาวบ้าน
อันนี้คือวัดเจดีย์หลวงที่
จึงเชิญถ่อมตนว่าเรื่องนี้เป็นที่น่ากลัวจริงๆ
สวยมากๆเลยอ่ะ
แต่อาตมาคิดอยากไปชมถ้ำสักระยะหนึ่งเท่านั้น
แต่พญานาคเป็นเหมือนพญานาคทางเหนือครับ
หากเห็นท่าไม่ดี จะรีบลงมา
สิว่าคือทางบ้านเฮา
จึงขอความกรุณาโยมไปส่งอาตมาขึ้นไปอยู่ถ้ำนี้สักพักหนึ่งเถิด เพราะยังไม่หายสงสัยที่อยากชมถ้ำนี้มานาน ฝ่ายชาวบ้านก็พากันตามส่งท่านขึ้นถ้ำตามความประสงค์
ปะ ก็มาขึ้นไปไว โอ้ขึ้นได้ มาแม่ แล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นกุฏิ วิหารจตุรมุขบูรพาจารย์ เชิญบูชาหลวงพ่อสมปรารถนา อายุ500 ปีในอุโบสถโบราณ อันนี้คือโบสถ์โบราณนะครับผม พี่น้องเบิ่ง งดงามมากๆงามอีหลีพี่น้อง
ประวัติ ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ เสนอตอนที่7โปรดหัวหน้ารุกขเทวดา
แล้วครับ
ใจ ก็สงบเยือกเย็นเพราะเงียบสงัดมาก ไม่มีอะไรมาพลุกพล่านก่อกวน
ครับ
นอกจากเสียงสัตว์ป่าชนิดต่างๆที่พากันเที่ยวหากินตามภาษาของสัตว์เท่านั้น ท่านรู้สึกเย็นกายเย็นใจ ใน 2-3 คืนแรก พอคืนต่อไป โรคเจ็บท้องที่เคยเป็นมาประจำฉันก็ชักจะกำเริบและมีอาการรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ
อ๋อนี่คือพระ
จนถึงขั้นหนักมาก
บรมสารีริกธาตุเหรอ
บางครั้ง
อ๋อ
เวลาไปส้วมถึงกับถ่ายเป็นเลือดออกมาอย่างสดๆร้อนๆก็มี
เป็นอัฐิของ อ๋อ
ฉันอะไรเข้าแล้วก็ไม่ยอมย่อยไปเลย
ของ เกจิอาจารย์หลายๆท่านนะครับ
เข้าไปเท่าไหร่ ก็ออกมาเท่านั้น ทำให้ท่านคิดวิตกถึงคำพูดของชาวบ้านที่ว่า
สวยมากๆเลย
มีพระมาตายที่นี่กี่องค์
นี่
เราอาจจะเป็นองค์ที่
คุณ
5 ก็ได้
พี่เขาร้องไห้
ถ้าไม่หาย
มันอาจจะ
เวลามีโยมขึ้นไปถ้ำตอนเช้าท่านก็พาโยมเที่ยวหายาที่เคยได้ผลมาแล้ว
ไปต่อที่
มาต้มฉันบ้างผลใส่น้ำฉันบ้าง
วิหารอื่นกันดีกว่าครับ
เท่าที่ทราบเป็นยาประเภทรากไม้แก่นไม้แต่ฉันยาประเภทใดลงไปเตือนตนให้ได้สติและปลุกใจให้กลับมีกำลังเข้มแข็งขึ้นมาว่า
ถ้าสิทายแล้วก็ตัดความงดงามให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ยาที่เราฉันอยู่ขณะนี้
ตอนบ่ฮู้
ถ้าเป็นยาช่วยระงับโรคได้จริงก็พอมีผลบ้างแม้ไม่มากเพราะฉันมาแล้วเป็นเวลาหลายเวลา
เรื่องเล่าแล้วก็บ่สามารถอธิบายแบบได้เบิดนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูพระนอน
แต่โรคนี้
ตรงนี้ก่อน
ก็นับวันกำเริบ
รู้สึกชอบอ่ะ
ทานยามีทางระงับได้บ้างทำไมโรคจึงไม่สงบ
พี่น้องระเบิงทางขึ้น อันนี้เพิ่นเอิ้นพระอีหยังพี่น้องคอมเมนต์บอกได้เด้อครับผม
ฉันถ้า ยานี้ จะไม่ใช่ยาช่วยระงับบำบัดโรคเหมือนแต่ก่อนเสียกระมัง แต่อาจเป็นยาประเภทช่วยส่งเสริมโรคให้กำเริบแน่นอนสำหรับคราวนี้
เอ้า เราเจอใคร ไปกราบพระประจำวันเกิดก่อนนะ
โรค จึงนับวันกำเริบขึ้นเป็นลำดับเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะพยายามฉันไปเพื่อประโยชน์อะไร
มีพระสังกัจจายนะครับสาธุ
พอได้สติกลับมาที่ตามที่ผุดขึ้นมาในขณะนี้แล้ว ท่านก็ตัดสินใจและบอกกับตัวเอง
นี่ครับปราง พระพุทธรูปปรางไสยาสน์
ว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะระงับโรคทางนี้ด้วยยาคือธรรมโอสถเท่านั้นจะหายก็หายจะตายก็ตายเมื่อสุดกำลังความสามารถ
นี่นะครับ กรุณาถอดรองเท้าแสดงว่าเราเข้าได้อยู่นะครับ เพื่อนบริติดอ๋อ พระพุทธรัตน นาคะ นาคนพีสีต้องอ่านว่าพระพุทธรัตนนาคะ ไม่ใช่อีกรอบหนึ่งพระพุทธรัต นาคนพีสีพระพุทธรูปปางนาคปรกหน้ากว้าง40นิ้วสูง 3.50 เมตรนะครับน้ำหนัก15ตัน ประดิษฐานอยู่บน ขนดนาค5เศียร สวยงาม มากครับพี่น้อง
คือ24 นาฬิกา จึงตรวจเห็นได้ จิตมีกำลังขึ้นมาอย่าง
สาธุนะครับ งามหอดหลังข้าว ศาลาหรือโบสถ์นะครับ
โรคท้องโรคอ้วนน้ำตัว ลงจากเตียงถูกตัวลงถึงที่ในขณะนั้น ขณะนั้นโรคก็ดับทุกข์ก็ดับความฟุ้งซ่านของใจก็ดับ พอจิตรวมตัวคงที่ ถอนออกมาขั้นอุปจารสมาธิแล้ว
พี่น้อง <laughs> หายไปกี่สีนั่นหน่อยไหม นี่คือเจดีย์วัดเจดีย์หลวงนะครับผมตอนนี้ก็ต้องไปวัดต่อไปนะครับผม ไปแล้ว เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย